สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองแต่งซิ่งนะคะ รถ 4 ประตูค่ะ ปี 05 ทรงหล่อๆ พร้อมใช้นะคะ ราคาตัดเงินสด 149,000 บาทนะคะ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี เดิมๆ ไร่ข้างนิดๆ กล่องหลักเดิม รีแมปแฟรงค์ รีแมป ลาดกระบังหัวฉีด ปั้มโม ระบบน้ำมัน ปั๊มติ๊ก และกูเรด อินเตอร์แต่ง ทรงเดิม เทอร์โบ F55 เรียกว่าของแต่งหลายรายการอยู่ค่ะทุกท่าน ที่อ่านมานี่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกค่ะ ใส่คอกเลสสวยๆ มาด้วยนะคะ ช่วงล่างแหนบซิ่งสเต็ปหลังถนนรัดแหนบ สีสันดูสวยดูดีนะคะ ภายในก็เดิมๆ ค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมขับพร้อมซิ่งนะคะ ภาษีพรบ ปี 69 ค่ะ ของแต่งตามรูปเลยแล้วกันนะคะ หลายรายการอยู่แอดไม่ค่อยสันทัดเรื่องอ่านของแต่งนะคะ มีวัดบูทด้วยค่ะ ประตูหลังคาร์บอน ฝาหน้าคาร์บอนนะคะ แม็กขอบ 18 ดอกยางก็ยังสวยค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ 149,000 บาท หล่อๆ พร้อมซิ่งวิ่งได้ทั่วไทย สนใจเอาไปใช้ดูรถได้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โทรคุยอัปเดตสถานะของรถและโทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทาง ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ